สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ EPEN Knowledge Management สำหรับ EP นี้เราจะทำการนำเสนอการต่อท่อ ซึ่งโดยปกติแล้วจะมีอยู่ด้วยกัน 3 รูปแบบนะครับ โดยรูปแบบแรกที่เราจะมานำเสนอในครั้งนี้ก็คือการบานท่อ ส่วนขั้นตอนในการบานท่อจะเป็นอย่างไรและใช้อุปกรณ์อะไรบ้าง เชิญติดตามและรับชมได้เลยครับ ในส่วนของการบานท่อนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ให้เราเอาท่อทองแดงที่ทำการบานนะครับ ใส่ flare nut ให้เรียบร้อยทุกครั้งนะครับ เพื่อที่ทำการต่อประสานเข้ากับท่อทองแดงตัวอื่นได้นะครับ จากนั้นให้เอาที่ล็อกท่อนะครับ ซึ่งจะมีมาตรวัดของมันอยู่นะครับ ว่าตัวล็อกท่อนั้นอยู่ไซส์ไหนนะครับ กรณีนี้เราใช้ท่อ 4 หุนนะครับ หรือ1/2 นิ้วนะครับ เราก็ใช้รูล็อก1/2 นิ้วนะครับ ในการล็อกท่อ ในการล็อกท่อนะครับ เราจะให้ปลายท่อเลยจากจุดเอียงนะครับ เพื่อการล็อกท่อเนี่ยประมาณ 2 มิลลิเมตรนะครับ จากนั้นให้เรา บิดเกลียวล็อกด้านที่อยู่ใกล้ท่อที่สุดก่อนนะครับ ให้ตึงมือแล้วค่อยบิดเกลียวด้านที่อยู่ไกลท่อนะครับ จากนั้นท่อก็จะแน่นนะครับ ไม่มีการรูด ขั้นตอนต่อมานะครับ ให้เราเอาที่บานท่อนะครับ ซึ่งจะเป็นอุปกรณ์เดียวกันกับชุดล็อกท่อนะครับ สวมทับลงไป โดยให้ กรวยนะครับที่เป็นจุดบานท่อนั้นนะครับ ตรงพอดีกันกับตัวท่อ แล้วก็ค่อยๆหมุนไปครับ ในการหมุนนะครับ เราจะหมุนแค่พอตึงมือนะครับ พอตึงมือ ตัวท่อทองแดงนะครับเมื่อทำการบานแล้วนะครับมันก็จะ ไปแนบสนิทเข้ากับมุมเอียงของตัวล็อกท่อ นะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับให้เอาออกจะเห็นได้ว่าตัวท่อทองแดงนะครับได้ทำการแนบสนิทไปเป็นพื้นเดียวกันกับตัวล็อกท่อนะครับจากนั้นให้เราทำการคลายที่ล็อกท่อออกโดยคลายด้านที่อยู่ไกลท่อทองแดงที่สุดออกก่อน นะครับแล้วค่อยคลายด้านที่อยู่ใกล้ออก ก็จะเห็นได้ว่าท่อทองแดงนั้นนะครับ ได้ทำการบานออกเรียบร้อยแล้วซึ่งพอเอามาเทียบเข้ากับตัว taper นะครับที่ทำการล็อกท่อ นะครับก็จะทำการประสานเข้าเป็นผิวเดียวกันระนาบเดียวกันนะครับไม่มีการรั่วซึมของท่อแต่อย่างใดนี่ถือว่าเป็นการบานท่อที่ดีนะครับข้อดีของการบานท่อแบบนี้คือใช้อุปกรณ์ที่น้อยนะครับทำได้รวดเร็วสะดวกนะครับและไม่สิ้นเปลืองนะครับ ในส่วนของการบานท่อนะครับเมื่อเราทำการบานเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะนำท่อที่บานทั้ง2อันนะครับมาเชื่อมต่อกันโดยเราจะใช้ flare nut เป็นตัวประสานในการเชื่อมต่อขั้นตอนในการเชื่อมต่อนะครับให้เราเอา flare nut มาต่อเข้ากับตัวประสานกลางจากนั้นบิดเกลียวไปนะครับแล้วก็ใช้ประแจเลื่อนในการขันให้แน่นนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้มีการรั่วของสารทำความเย็นออกมานะครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับการบานท่อที่ผมได้นำเสนอไปใน EP นี้ นี่คือตัวอย่างการบานท่อนะครับ พอเราบานเสร็จแล้วเห็นไหมครับเราก็จะมีอุปกรณ์ที่ทำการต่อท่อเขาเรียกว่า flare nut นะครับทำการต่อและขันเข้าไปให้เรียบร้อยนะครับก็จะเป็นงานต่อท่อที่สมบูรณ์แบบโดยไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรมากมายนะครับแค่ใช้การบานท่อที่ถูกต้องนะครับลบคมให้ดีนะครับท่อก็จะปิดสนิทสมบูรณ์และไม่รั่ว ครั้งต่อไปนะครับผมก็จะพาทุกท่านไปพบกับวิธีการต่อท่ออีกหนึ่งรูปแบบก็คือการขยายท่อนั่นเองนะครับสำหรับ EP นี้ขอบคุณที่ติดตามและรับชมสวัสดีครับ